กับเข้าสู่ช่วงที่3าของรายการนะครับเป็นช่วงชนะพารวยครับวันนี้เราจะไปดูก๋วยเตี๋ยวชัยชนะครับเพราะอะไรครับโอ้โหก๋วยเตี๋ยวนี้เติบโตอย่างรวดเร็วมากนะครับดังนั้นก็ต้องส่งหน้าที่ให้กับน,น้องขวัญแล้วละครับที่จะพาเราไปติดตามว่าอะไรบ้างที่จะเป็นปัจจัยให้ก๋วยเตี๋ยวชัยชนะนั้นเติบโตอย่างรวดเร็วครับช่วงชนะพารวย ชมค่ะช่วงชนะพารวยในวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยถึงโอกาสในการสร้างรายได้สร้างอาชีพกับเฟรนชชายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อตุน่นแล้วก็ลูกชิ้นปิ้งชัยชนะค่ะจะเห็นว่าตอนนี้นะคะนโยบายของผู้บริหารนี่เรียกว่ายอดเยี่ยมมากเลยเพราะว่าเปิดโอกาสให้ใครๆก็สามารถมีธุรกิจเป็นของตัวเองได้แล้ววันนี้นะคะเรามีโอกาสได้ร่วมพูดคุยกับคนที่สนใจเรียกที่จะเป็นเฟรนไ์ชส์ของก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อชัยชนะนะคะขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราค่ะพี่จิรายุจันเต็มค่ะแล้วก็ที่มาพร้อมกับคุณ ชนะรัตนพักดีนะคะเจ้าของเฟรนชายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อชนะนั่นเองค่ะตสดดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ชนะคะพูดถึงเฟรนชายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อชนะเนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้หลังจากเดือนสิงหาคมนี่มีอะไรดีๆพิเศษพิเศษมาฝากคนที่สนใจเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะสำหรับคนที่ยังไม่มีอาชีพนะฮะอยากมีอาชีพสําหรับคนที่มีอาชีพอยู่แล้วก็อยากมีรายได้เพิ่มถูกไหมฮะหมายถึงว่าค่าใช้จ่ายไม่พอกับรายรับรายรับไม่พอกับค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้น ท่านฟังทางนี้แล้วก็หลายท่านบอกว่าส่งเข้ามาแล้วก็<ะ>ไม่เห็นได้รับอะไรเลยคือคือเราต้องบอกว่ามันเดือนละครั้งใช่ไหมฮะเพรฉะนั้นคนที่จะได้รับฟรีเนี่มันก็มีน้อยเพราะฉะนั้นเรายังเปิดโอกาสให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่อยากทําธุรกิจได้ทําธุรกิจเราก็เลยมีโครงการเราและธนาคารอิสลามนะ,ะหรือ iBa n k เนี่ร่วมมือกันนะครับแล้วก็ บริษัทที่พยาประกันภัยจำกัดมหาชนเนี่ยได้ร่วมมือกันทั้ง3ภาคส่วนของหน่วยงานนี้นะฮะได้จัดโครงการขึ้นมาเป็นโครงการบอกว่าไม่มีเงินทุนก็เป็นเท่าแก่ได้โอฟังดูแบบว่าน่าสนใจว่าเขาไม่มีเงินทำไม่มีเงินทุนก็เป็นเท่าแก่ได้ท่านสนใจแฟนชายเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นปิ้งกว๋วยเตี๋ยวเนี่ย เราอนุมัติวงเงินให้เต็มเลยวันนี้เรามีวงเงินรองรับท่านไว้เนี่ยนะลายละห้าหมื่นเนี<ฆ>่ยห้าหมื่นคนสามารถที่จะกู้เงินกับธนาคารอิสลามได้เลย<ฆ>ท่านจะมีแบ็ค์รีทท่านจะมีนี่ท่านจะมีเครดิตพูลโลที่ท่านไม่สามารถกู้แบงค์ไหนได้มาที่นี่กู้ได้หมด ได้หมดเลยเหรอคะแต่เรามีกติกาคือว่า1ท่านต้องตั้งใจทํา mm hmm. 2หมู่บ้านละ1แหง่งนะฮะสจุดละอย่าซ้าซ้อนกันเพราะเราจะไม่ให้ซ้าซ้อนใครทําธุรกิจนี้ต้องให้ได้เกิดทุกคนคะนะฮะไม่ใหนั้นโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการแรกและโครงการเดียว mm hmm. ตอนนี้ที่มีขึ้นในประเทศไทยวงเงินทั้งหมดนี่2500้าล้านบาทงั mm hmm. ้นอยากจะบอกท่านผู้ชมด้วยว่าถ้าท่านสนใจ อยากจะมีรายได้อย่างที่ผมพูดนี้อยากจะเป็นเท่าแก่นะฮะโดยที่ไม่มีเงินทุนเนี่ยวันนี้เราเปิดโอกาสให้ท่านท่านส่งจดหมายมาตามที่อยู่นี้ท่านโทรมาตามหมายเลขที่ผมพูดนี้ถูกไหมฮะตามที่ขึ้นจอข้างล่างนี้ะฉะนั้นทุกท่านวันนี้ท่านต้องจดจ้องมาที่นี่นะครับแล้วก็เตรียมปากาจดไ,<อ>ได้เลยโครงการนี้นี่มีน้อย ท่านสนใจท่านได้เลยผมกล้าการันตีร้อยเปอร์เซนต์ว่าท่านยื่นมา <ฮะ S 2> ท่านได้รับโอกาสนี้แน่นอนโ,อโค,ค่ะอย่าพลาดนะคะโอกาสดีๆมีน้อยมากๆเลยตอนนี้รัฐบาลเขาช่วยธนาคารเขาก็ช่วยนะคะคที่พยาประกันภัยก็ช่วยต่างหากมาถามถึงพิยุบ้างดีกว่าในฐานะที่เป็นผู้โชคดีทางบ้านที่ได้รับมอบโครงการนะคะก็คือเฟรนช์ชายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อชัยชนะฟรีรู้สึกยังไงบ้างคะที่เป็นผู้โชคดีหนึ่งในหนึ่งในหลายร้อยเลยใช่ไหมคะพิชนะค่ะก็ดีใจมากๆแล้วก็ ไม่คิดว่าจะได้ด้วยเพราะคนก็เยอะก็ในใจก็คิดว่าคนที่เขาลําบากกว่าเราก็น่าจะมีแต่เหตุผลของเราก็มีในการที่อยากจะเลี้ยงดูแม่ที่ป่วยค่ะแล้วก็อยากจะมีอาชีพที่คอยช่วยสามีในการที่ว่าหาเงินเพิ่มรายได้ค่ะลูกสองคนเงินเดือนสี่พันอย่างไงก็อยู่ไม่ได้น้องขวัญถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นค่าของชีพเดยนี้ก็แพงถูกไหมครับพี่น้องไม่ต้องไปทอนะครับยิ่งเจอน้ําท่วมเจอโน่นเจอนี่ถูกไหมตอนนี้ เราเปิดอโอกาสให้ท่านทุกชุมชนทุกหมู่บ้านท่านส่งบัตรทะเบียนบ้านมาเลยแล้วเราจะทำวงเงินให้เลยะนะฮะขอให้ท่านมีพื้นที่หาพื้นที่ขายมีคนขายให้เรียบร้อยอเรื่องเงินเรื่องลงทุนไม่ต้องห่วงเราจัดให้หมดนะฮะโครงการเราจะมีต่อไปเรื่อยๆนะครับขอให้ท่านตั้งใจทำมาให้กิน ท่านเดี๋ยวคิดว่าท่านหมดโอกาสวันนี้ท่านมีโอกาสแน่นอนเราจะให้โอกาสท่าน <ฮะ S 2> ไปกู้ดอกพิษร้อยละเยอะๆข้างนอกไม่ไหวนะครับวันนี้ขอให้ท่านรีบเลยวันนี้ผมเน้นนะฮะเน้นเลยว่าเราจะได้อะไรเราได้อุปกรณ์ครบเลยเปิดร้านขายได้เลยไม่มีปัญหาเลยวันแรกเนี่ยเรามีไรายได้ทันดีสามารถที่จะทํางานวันแรกได้เลยเราแถมวัตถุดิบด้วยนะครับโคร,โรงการน,นี้เป็นโครงการที่ดีมากนะฮะมันเป็นนโยบายของรัฐบาลด้วยนะฮะอยากให้ชุมชนสังคมเข้าสู่ แหล่งเงินทุนอยากจะให้เขามีงานทําอยากให้เขาเพิ่มรายได้นี่คือโครงการองนาาจหมายที่แถลงต่อสภาไปนะครับเราคือส่วนหนึ่งของประชาชนคนไทยผู้นักธุรกิจก็อยากให้ทุกคนมีอยู่มีกินเหมือนกันเรามีธุรกิจอะไรก็มาชี้แนะกันถูกไหมฮะและก็เสริมต่อเพื่อให้เขาเรืนตาอ้าปากได้นะครับผมค่ะทราบมว่าพี่ยุเนี่ยได้มีโอกาสทานก๋วยเตี๋ยวรูชิเนื้อไชชนะแล้วเคยไปทานที่ไหนคะ ที่แถวพัทยาค่ะแถวพัทยาแล้วถูกอกถูกใจอะไรก็เดี๋ยวลูกชิ้นเนื้อชัยชนะเป็นพิเศษเลยก็จะมีลูกชิ้นที่ชอบมากๆก็คือลูกชิ้นค่ะแล้วก็มีน้ำซุปน้ำซุปพอนี่หวานไม่ต้องปรุงก็ได้อ่ะค่ะค่ะก็เป็นสูตรสําเร็จของบริษัทคนคทาก๋วยเตี๋ยวไม่เป็นเนี่ยใช้เวลา3นาทีนะฮะจะอร่อยเท่ากันทั่วประเทศะนะฮะวันนี้เราก็จะมีะรถส่ง ทั่วประเทศนะฮะทุกจังหวัดท่านไม่ต้องหว่วงว่าซื้อแล้วมีหลายคนโทรเข้ามาว่าและจะมาส่งไม้อยู่ไกลนะเ,<อ>เชียงใหม่อุบลทางใต้ยะลานะครับวันนี้เรามีรถขนส่งนะครับวิ่งทั่วหมดพี่น้องทุกท่านได้รับของจากบริษัททุกคนหลังจากที่เราเปิดให้แล้วนะฮะแต่ที่สําคัญมันก็คือว่าท่านอยากจะทําธุรกิจนี้ขอแนะนําท่านนะครับว่าธุรกิจอะไรก็ดีทั้งนั้นนะฮะถ้าท่านตั้งใจและที่สําคัญมันก็คือท่านมีทุนหรือย,อยัง อันนี้เป็นเรื่องของสําคัญนะครับคนเกิดมาเนี่ยอยากจะทาอยากจะทําธุรกิจอยากจะขายก๋วยเตี๋ยวหรืออยากจะขายของชำหรือสุดแล้วแต่นะฮะสุดท้ายต้องไปหาแหล่งเงินทุนคนจนจนจะไปกู้เงินเดี๋ยวนี้เขาต้องถามหาสเตทเมนต์ใช่แล้วไปเช็คดูประวัติมีเครดิตพูโรติดน่่นติดนี่นะฮะเป็นนี่ค้าประกันน่่นค้าประกันนี่เขาไม่ให้กู้แล้วนะครับก็ออกไปสู่ระบบเงินข้างนอกเงินข้างนอกเนี่ยดอกเบี้ยแพงมากนะฮะที่เราเห็นทีนี้ ยืมเงินมาหมื่นหนึ่งผ่อนวันละ200ยืม 20, 2 0งหมืยกตัวอย่างนะฮะเมื่อนั้นบางคนเยืมเงิน50,000ื่นเนี่ยผ่อนเดือนละ3,000วันละ3,000ันมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะอยู่ได้นะครับวันนี้ธนาคารอิสลามให้โอกาสรู้ความลําบากของประชาชนรองรับนโยบายของรัฐบาลคือท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่ท่านธีรศักดิ์สุวรรณยศเนี่ยนะฮะท่านได้เล็งเห็นโอกาสตรงนี้ ท่านได้อนุมัติวงเงินทั้งหมด2พันล้านล้านอย่างที่ผมพูดเนี่ยให้ทุกคนคนละ50,000ื่นจำนวน50,000คนท่านลองคิดดูว่าวันนี้โอกาสของท่านมาถึงแล้วท่านเขียนชื่อนะฮะหรือว่าส่งบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะครับมาตามนี้นะฮะถ่ายรูปสถานที่ท่านจะขายแนบมาด้วยและส่งมาตามที่อยู่ของบริษัทข้างล่างนี้ที่อยู่นี้ท่านค่อยๆจดนะฮะจดไว้เลยและให้ท่านส่งเข้ามาเลย แล้วก็โทรบอกด้วยว่าเอ้ยส่งมาแล้วนะอ่าอยู่นี่ใส่เบอร์โทรตัวเองด้วยเราจะได้โทรกลับ <c oughs> นะครับอันนี้ได้แน่นอน <c oughs> ผมกล้าการันตีว่าท่านรีบส่งนะครับเราเอาหมู่บ้านละหนึ่งจุดแค่หนึ่งที่ต่อหนึ่งหมู่บ้านแค่หนึ่งที่นะดอหนึ่งหมู่บ้านใครส่งก่อนได้ก่อน <c oughs> พี่น้องประชาชนทั่วประเทศท่านชมรายการนี้อยู่ท่านมีโอกาสมีโอกาสแล้วไม่ใช่ว่า รืบหีนะฮะอันนี้โอกาส <S <S ากจริงม<า>ผมกล้าการันตีว่าไม่ได้ผมกล้าการันตีเลยะนะฮะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ทุกคนต้องคว้าเอาไว้นะคะคพิชนาค่ะต่อขวัญมีคำถามปกติเวลาเราขอยือ่นขอเงินกู้เนี่ยมันจะต้องมีคนค้ำประกันมีหลักทรัพย์มีอะไรมากมายสำหรับโครงการนี้น้องขวัญน,นะฮะ,ะท่านกรรมการผู้จัดจาการใหญ่เนี่ยเขาบอกเลยว่าเปิดกรณีพิเศษเป็นกรณีพิเศษจริงๆสำหรับโครงการนี้และไม่มีธนาคารไหนทำ ท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่นะฮะท่านธีรศักดิ์ท่านเอาโครงการนี้ขึ้นมาทันทีเลยนะครับวันนี้ท่านหนึ่งะฮะไม่มีสเตทเมนต์ก็กู้ได้เป็นหนี้เสียอยู่ตอนนี้นะฮะเป็นหนี้ MPL อยู่ตอนนี้ล้มละลายยังให้กู้เลยนะครับท่านมีโอกาสทุกคนขอให้ท่านตั้งใจท่านบอกว่าท่านตั้งใจเท่านั้นและมีทําเลขายนะครับให้ท่านตั้งใจและมีทําเลขายบริษัทจะช่วยดูแลให้ทั้งหมดนี่กล้ายืนยันว่าทั้งหมดค่ะ นอกจากที่ขวัญทราบมานะคะจะเป็นความร่วมมือระหว่างเฟรนช์ไชก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อชชยชนะกับธนาคารอิสลามยังมีบริษัททิพยพยาประกันภัยจำกัดด้วย,ยเขาจะมาค้ำให้โ,<อ>โดยที่ท่านไม่ต้องหาคนค้ำมาเลยค่ะเพรานั้นผมต้องบอกว่าส่งแต่บัตรทะเบียนบ้านมาท่านก็ได้แล้วถูกไหมทิพยทพาคำให้หมดเลย<อ>วันนี้จะเป็นใครอะไรที่ไหนเมื่อ,อไหร่ให้หมดห้าหมื 50, <000 S 1> ่นคนเท่านั้นเองค่ะก็ โชคดีจริงๆนะคะที่พี่ยุได้มีโอกาสรับมอบโครงการธุรกิจฟรีแต่เป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น,นแต่ถ้าใครสนใจนะคะตอนนี้รัฐบาลนะคะแล้วก็เฟรนชชสายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อชัยชนะบวกกับธนาคารอิสลามแล้วก็ทิพยาประกันภัยเขาให้โอกาสแล้วสำหรับใครค <ะ S 2> ก็ตามที่สนใจนะคะเพราะฉะนั้นก็ห้ามพลาดรีบติดต่อ,อกันมานะคะคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจในเฟรนช์ชส์ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อชัยชนะก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร,ร์โทรศัพท์087944448 4, 4, 4, 4, 4, 4 089-059-8197หรือ Call Center 02-926-6509แล้วเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ